ผม นักเรียนนายสิบตำรวจธนวัฒน์ มีบุญมาก สังกัดหมู่หนึ่ง หมวดสอง กองร้อยที่สอง กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง วันนี้ผมจะนำเสนอ การทำงานแบบมีส่วนร่วมลักษณะภาคี พันธมิตร หุ้นส่วน หรือ PARTNERSHIP ระหว่างตำรวจประชาชน ภาคี เครือข่ายหมายถึง กลุ่มบุคคล องค์กรที่มีเป้าหมายร่วมกัน มารวมตัวกันด้วยความสมัครใจ เพื่อทำกิจกรรมให้บรรลุตามเป้าหมาย เพื่อร่วมคิด วางแผน ร่วมทำ ร่วมประเมินผล โดยมีความสัมพันธ์แนวราบ มีความเสมอภาคและเรียนรู้ร่วมกันอย่างต่อเนื่อง การทำงานแบบภาคี สอดคล้องเกี่ยวกับ การทำงานของตำรวจอย่างไร คือการที่ตำรวจกับประชาชนทำงานร่วมกันโดยใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ย่อมสามารถแก้ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับอาชญากรรมได้ การที่ตำรวจเข้าไปพบปะประชาพบปะเยาวชนในสถานศึกษา คือความหวังที่จะป้องกันปัญหาอาชญากรรมในอนาคต อีกทั้งจัดให้มีผู้ประสานงานกับหน่วยงาน และองค์กรเอกชนต่างๆ เพื่อทราบถึงปัญหา และร่วมกันแก้ไข ตำรวจชุมชนสัมพันธ์จึงนำมาซึ่งการสัมผัสโดยอย่างใกล้ชิดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี เชื่อถือศรัทธา และความไว้ใจต่อกันอย่างลึกซึ้งและยาวนาน โดยจะเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็น ให้คำปรึกษา ข้อเท็จจริง และเสนอแนะต่างๆในกระบวนการกำหนดนโยบายของตำรวจ โดยประชาชนจะต้องร่วมรับผิดชอบ และให้ความสำคัญ และให้ความช่วยเหลือในการทำงานของตำรวจ คือการส่งเสริม และสนับสนุนให้ตำรวจชุมชน กล้าคิดกล้าทำมีส่วนร่วม ในงานสร้างสรรค์ใหม่ๆ และเปิดกว้างรับสภาพข้อเท็จจริงของประชาชนจนตลอดสภาพระเบียบ และความเสื่อมโทรมทางสังคมและทางกายภาพชุมชนต่างๆ หน่วยงานตำรวจจะต้องเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี เปิดโอกาสให้เขามีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นเสนอแนะ จัดลำดับความสำคัญเร่งด่วนของปัญหา เช่น ปัญหายาเสพติด ปัญหาการลักขโมยในชุมชน และร่วมพัฒนาสร้างความเป็นอยู่ของชุมชน โดยเป้าหมายคือ ยกระดับความมั่นคงความปลอดภัยในชุมชน ตำรวจไม่ใช่เพียงผู้บังคับกฎหมายเท่านั้น ยังเป็นที่ปรึกษา ผู้ช่วยเหลือ อำนวยความสะดวก และผู้สนับสนุน ในโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนริเริ่มขึ้นเพื่อแก้ปัญหาอาชญากรรมในชุมชนของตนเอง ก็ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ